นี่ก็ test ไม้นะฮะ FLY Power Comet ดูครับ เป็นไงรีวิวเลยครับเป็นไงครับใช้ได้ไหม
สุดยอด
ยอดนะครับ
ทั้งตบทั้งเซฟ
นะนี่เป็น อดีตเยาวชน มือหนึ่งนะฮะแชมป์เยาวชนประเทศไทยนะฮะ นี่ครับ เป้ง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 